สวัสดีค่ะ หมอไก่ พ.พาทินีนะคะ ในวันที่ 27 สิงหาคมนี้ค่ะ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตาใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ เพราะว่าในวันนั้นค่ะ ดาวศุกร์จะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีอย่างราชาโชคนะคะ ซึ่งในครั้งนี้ค่ะ ดาวศุกร์จะย้ายมาให้โชคเต็มที่กับ 4 ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ 4 ราศีที่โชคดีนั้นจะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ราศีแรกที่ดวงชะตาดีมากเลยนะคะ นั่นก็คือ ชาวราศีตุลค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ถือว่าได้อานิสงส์ผลดีแบบเต็มที่เลยค่ะ เนื่องจากดาวศุกร์นะคะ ถือว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีตุลค่ะ พอเวลาโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีแบบนี้นะคะ ก็เลยส่งผลทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยได้โชคอย่างเต็มที่ค่ะ โดยเฉพาะโชคทางด้านการงานนะคะ ไม่ว่าทำงานไหนทำงานอะไรก็ถือว่าจะโชคดีทั่วหน้าเลยนะคะถ้าชาวราศีตุลค่ะทำงานประจำก็มีโอกาสปังมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าถ้าใครที่ทำการค้าการขายอยู่โอ้โหเรียกว่าธุรกิจของคุณเนี่ยกำลังไหลลื่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะคะ มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าค่ะ หากช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลคิดหวังว่าจะไปเสนองานสมัครงานหรือว่าไปติดต่อลูกค้าให้รีบลงมือทำโดยด่วนเลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีตามมาติดๆเลยค่ะ นั่นก็คือ ชาวราศีเมษค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ดวงมีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ จะสมหวังในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะค่ะ ไม่เพียงเฉพาะในเรื่องของเงินสดที่จะไหลเข้ามาในกระเป๋าของชาวราศีเมษอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณค่ะ มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่มเติมด้วยนะคะถ้าชาวราศีเมษนะคะ คิดหวังอยากจะได้บ้านได้รถหรือว่าได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่เพิ่มค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนานะคะ ราศีต่อมาคือชาวราศีกันค่ะ เรียกว่ามหาโชคหล่นทับแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศีไปค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีกันก็โดดเด่นมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ บอกเลยค่ะว่าในช่วงนี้จะมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ กิจการงานของคุณหรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจะสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ ส่วนชาวราศีกันที่คิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงการลงทุนหรือว่าเรื่องของลาภลอยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสได้มากเลยนะคะ โดยเฉพาะชาวราศีกันคนไหนค่ะ ที่ชอบทำบุญชอบสร้างกุศล ก็มีโอกาสที่จะได้ลาภใหญ่เกินจินตนาการเลยนะคะ และอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีหลังจากที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้ นั่นก็คือ ชาวราศีกรกฎค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นราศีสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะจ๊ะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณค่ะ ดีมากที่สุดในบรรดา 12 ราศีเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ เรียกว่าในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้เงินถุงเงินถัง คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทองนะคะ ถ้าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎคนไหนที่คิดว่าจะไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เริ่มต้นงานใหม่นะคะ บอกได้เลยนะคะว่ารีบพุ่งตัวไปทำด่วนๆเลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้ถ้าชาวราศีกรกฎค่ะ วางแผนการเงินให้ดีเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าคำว่าเศรษฐีอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยค่ะ หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 4 ราศีนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมค่ะหมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เยอะๆค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างบารมีทำให้ดวงชะตาของเราดีแบบระยะยาวนะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ